ว้า มันยิงเรากลับ เราต้องคืนความสุขให้กับประชาชน เอ้ามันยิงเราได้กลับด้วย พี่พี่เมื่อไหร่จะไปแก้แค้นพี่พี่เมื่อไหร่จะไปจับโจรอีกพี่พี่ไปนู่นหน่อยไปนี่หน่อย โอเคทุกคนขอบคุณมากในที่สุดเราก็ได้มาแก้แค้นสุกซี ได้แค้นแก้แค้นสักทีเออ ว่างอยู่พอดีคิดหาคอนเทนต์อยู่ตั้งนานจะทำอะไรดีที่ไม่ไม่ได้มาจับเนี่ยเพราะว่า อยากลองทำอย่างอื่นไงทุกคนก็แบบ recommend มาว่าให้ไปทำนู่นทำนี่ but now time by gone fast มาก เราก็ได้มาทำแล้ว อืม เอาเลยไหม รีบรีบ เออเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจัดไง จะต้องมานั่งตัดอีก เอาเลยนะ เหมือนครั้งที่อ่ะเราต้องเท้าความก่อนว่าครั้งที่แล้วอะ เราแพ้พ่ายแพ้ให้กับพวกหมีใช่ไหม เพราะเราไม่รู้สถานที่ แต่ตอนนี้ นี่เรามีอะไรเราลืมไปเลยเราต้องใช้เอ่ม jetpack บ้าง jetpack backpack ไม่ใช่อะไรนะ เออ จะเล่นมุกอะไรก็จำไม่ได้หมดเลย แก่แล้วอะ เราต้องใช้ใช้ jetpack บ้าง โอเคนะ ครั้งนี้เราจะต้องชนะถูกไหมทุกคน เดี๋ยวเราหาก่อน Cake shop Cake shop ได้หนึ่งตัวทุกคนที่ไหนอีก ที่ไหนอีกทุกคน ไม่เห็นบอกเลย Soft cream shop คือที่ไหนวะ Soft cream shop คือที่ไหน เราดูเรดาร์หน่อยไหม Soft cream shop คือที่ไหนวะ เออ ซูชิบาร์แล้ว Soft cream shop คือที่ไหนวะ อืม ใครรู้แบบ tell me tell me please มาแล้วมาแล้ว เราต้องคืนความสุขให้กับประชาชน ซากุมะโครอไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยว Soft cream shop คือที่ไหนวะ Santa tell me Soft cream shop คือที่ไหน ตายโยกากิ shop คือที่ไหนวะ ทุกคนไม่รู้ว่า อ๋อทาโกยากิชอบ ทาโกยากิชอบประมาณประมาณ ไปรีบไป คาเฟ่เราหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องไปที่นั่นก่อนนั่นไง จะไปไหน แล้วก็คาเฟ่คาเฟ่ แล้วก็นี่ เอ้ามันยิงเราได้กลับด้วย โอ้ตัวเนี้ยมันรีบมากครั้งที่เราเราก็โดนตัวนี้ใช่ไหม คน อยู่นี่มันอยู่นี่ นี่ไง มันไปที่ออเน็ตตัดทุกคนเรามาต่อกันเลย yes โอ้ย เมื่อกี้เนี่ยตัดมันก็ไม่ไม่ได้ถ่ายเลยอะ ก็เล่นอยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียวตั้งนานเราได้ first mission แล้ว เอาละทุกคนแก้ขัดให้ทุกคนได้แล้วนะ เราจะไปต่อกันทุยทุย เราจะไปกันต่อ เนี่ยมีแต่สิ่งขัดอะเราจะไปกันต่อเลยกับ two level second level นะทุกคน เขาให้ทำอะไรอะ ที่ไหนวะนี่ ฮ่อ ที่ไหนอีกคาเฟ่ คาเฟ่ เจ้าเจนอืม ทาโกยากิ เราต้องไปที่ไหนทุกคน เร็วสิอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า เป็นตำรวจที่มึนมากเราควรไป ซากุมะเพิ่งไปมาเมื่อกี้เอง ว้า มันยิงเรากลับ